สวัสดีครับ ผมนายปพนสรรค์ อุดมศรี รหัส 6205048 สาขาวิศวกรรมเครื่องกล แขนงวิศวกรรมเครื่องกล ภาคเรียนที่ 2 2567 รหัส วิชา 1126013 Computer Aided Design วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับโปรแกรม SolidWorks ในส่วนของ Fillet Chamfer Tool ครับ มันก็เปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมา ก่อนอื่นก็สร้างรูปสี่เหลี่ยม Corner Rectangle ก่อนครับ สร้างรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา ใช้ Smart Dimension หัวขนาด อันนี้ 100 ครับ กดไปที่ Sketch Fillet มันจะเป็น คำสั่งลบมุมครับ นี่ครับ 30จากนั้นคำสั่งต่อไปคือ Sketch Chamfer นี่ก็30ครับ ติ๊กถูกครับ Sketch Chamfer เลือกเส้นที่เราต้องการจะลบมุมครับ คลิก ที่ Sketch Chamfer อีกหนึ่งครั้ง คลิกที่เครื่อง Distance ออกครับ เราก็สามารถเลือกขนาดมุมได้ครับ คลิกที่นี้เป็นเส้นนี้เป็นเส้นที่สอง ถูกครับ ต่อไป คลิกที่ Sketch Chamfer อีกหนึ่งครั้ง เรายึดที่ Anchor Distance ครับ นี่คือมุม ในความยาวสองเป็นมุมครับ นี่ก็จะเป็นมุม45ขนาด30ครับ งั้นผมจะสร้าง สี่เหลี่ยม Corner Rectangle อีกครั้งครับ วาง จากนั้นใช้คำสั่ง Smart Dimension ครับ 45 ครับ นี่เป็น 240 จากนั้นมาที่คำสั่ง Sketch Fillet ผมขอเลือกเป็น 10 ครับ แล้วก็ ทางคอมพิวเตอร์จะปรากฏผลให้ลบลงสีหนึ่งครับ ติ๊กถูก ติ๊กถูกครับ จากนั้น ไปที่ Feature กดเลยครับ เราก็ได้ชิ้นงาน ในส่วนของ Fillet and Chamfer แล้วครับ